ผมยังไม่ค่อยถูกใจครับ ผมอยากทำให้มันสวยกว่านี้ได้ไหมนะครับ ผมก็เปิดได้เลยครับ เปิดโค้ดขึ้นมาครับ ให้ทุกคนนะครับ ครอบดำในส่วนของคำว่า card ครับ ครอบตั้งแต่ div เลยนะ ครอบตรงนี้เลยครับปึ๊บ แล้วกด Ctrl D เพื่อเลือกสิ่งที่เหมือนกันครับปึ๊บปึ๊บอ่า จากนั้นนะครับ กดด้านขวาแล้วก็ลูกศรซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกทีนึงครับ แล้วก็กด Space Bar ครับ จากนั้นให้พิมพ์ไปว่า Shadow ครับ Shadow เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มเงาให้มันนะ และก็ตามด้วยในส่วนของ border ขีดศูนย์ครับ border ขีดศูนย์เนี่ยมันคือเป็นตัวกำหนดว่าเส้นของการ์ดเนี่ยเส้นขอบของการ์ดเนี่ยต้องไม่มีนะครับ ลบออกไปเลย แล้วหน้าตามันจะได้ประมาณนี้ครับ สังเกตให้ดีนะ แล้วก็ลอง refresh ดูครับปึ๊บ อ่า รู้สึกเนียนตาขึ้น รู้สึกแบบ เฮ้ย มันมีเงา มันมี มัน มันมี มันมีน้ำหนักชัดตื้นชัดลึกขึ้นนะครับ มันทำให้มันสวยขึ้นนะ โอเค แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ย เงา มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ผมก็จะมีนำเสนอครับ ก็จะเป็นในส่วนของ shadow ขีด เอส เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าเงาแบบ small small ครับ เงาเล็กๆนะ ลอง refresh ดูครับปึ๊บ อ่า ก็จะบางๆประมาณนี้นะ เป็น เป็นเหมือน flat design นะครับ แต่ผู้สอนชอบแบบเงาเยอะๆครับ มันเหมือน มันมองเป็น material ครับ เพราะว่ามันเหมือนยกขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็สวยงามครับผม ถัดไปสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปุ่ม อ่า เราจะมาทำปุ่มกัน ปุ่มของเราเนี่ย ผมจะใส่เป็น ผมจะชี้ไปที่เว็บไซต์แล้วกันนะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่าดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ดูเพิ่มเติม อ่า ประมาณนี้ เอ่อ อ่ารายละเอียดแล้วกัน อ่ารายละเอียดนะครับ อ่ารายละเอียด อ่า ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ปุ่มเนี่ยเราอยากให้มันยืดให้มันยาวๆครับได้ไหม วิธีการง่ายมากครับผม ผมจะใส่เป็น display block นะครับ ก็เป็น this box แบบนี้นะ ใส่ทุกอันเลยครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ โอเค เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนใส่ display block นะครับ แล้วก็มา refresh ดูครับผมพึบ อ่า ก็จะเต็มครับ ซ้ายขวาครับผม โอเค เยี่ยมมากครับ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการแสดงผลตัวการ์ดนะ ทั้งหมด สาม คอลัมน์ด้วยกันนะครับ ถ้าในมือถือ เราก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้นะ ลองขยายดูครับ อ่า สวยงามครับผม เป็นไงล่ะ โอ้โห แต่ถ้าเกิดใครยังรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันยังเป็นแบบเหลื่อมล้ำกันอยู่อะครับ สูงบ้างต่ำบ้าง ผมมีทริคครับ มาทริคสุดท้ายนะครับ ในวิดีโอนี้นะ แถมเยอะเลยนะครับเนี่ย การ์ดตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ครอบดำการ์ด ครอบทั้งหมดตรงนี้เลยนะ ครอบไปหมดเลยก็ได้ครับ อ่า แล้วก็กดลูกศรขวาใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มเขียนพร้อมกันเลย เขียนไปว่า h ร้อยครับ h ร้อยก็คือเป็นคำสั่งของ height ให้สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วลองไปรันดูครับ Refresh ครับผม ตรงนี้เรายังไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่าบรรทัดมันเท่ากันนะครับ เราลองมาเล่นมือถือกันดู ดูดีๆนะ เมื่อกี้เราไอ้นี่ใช่ไหมปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับว่าความสูงเนี่ยมันเท่ากันเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาคือว่าเฮ้ย ไอ้ปุ่มเจ้ากรรมเนี่ยมันไม่ได้ลงมาด้วยนะครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ ถ้าอยากแก้เนี่ย มา เดี๋ยวผมจะมาแก้ตรงนี้นะครับ วิธีการค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้ดูนะครับ วิธีการก็คือว่า card body เนี่ยมองเป็นหนึ่งช็อตนะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยช็อตถัดไปก็คือ ให้เราใส่ในส่วนของ div นะครับ ให้ใส่ div นะครับ แล้วก็ class ที่ชื่อว่า card footer แล้วกัน card footer นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเอาปุ่มเนี้ยลากมาใส่ในนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ ลากมาใส่ในนี้นะ พอลากมาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปก็คือผมจะสั่งตรง footer ตรงนี้ให้เป็นสีอื่นนะ เราลองไป run ดูก่อนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ พึบ เห็นไหมตรงนี้มันอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ข้างล่างสุดแล้วแหละ แต่ปัญหาคือเรื่องสีผมไม่ชอบนะครับ ผมจะใส่เป็น บี จี ขีด ดับเบิลยู เอช ไอ ที อี นะครับ เป็น background สีขาว แล้วก็ border เป็นศูนย์นะครับผม โอเค ทีนี้เราลองไป run ดูครับ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ตาม step ที่ผมต้องการแล้ว โค้ดของเราจะหน้าตาประมาณนี้นะ ทีนี้ผมจะ Copy ครับ Copy ตรงนี้ แล้วก็เอามาวางตรง card body นะครับ ข้างหลัง div นะ วางลงไปนะครับ อีกตัวหนึ่งข้างหลัง div ครับ วางลงไป จากนั้นลบของเก่าออกครับ รายละเอียดนะ ลบออกครับ รายละเอียดตรงนี้ก็ลบออกเช่นเดียวกันครับ ปึ๊บ ทีนี้ สาม ตัวเนี่ยจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ div ตรงนี้นะครับ แล้วก็ div ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นไป run ดูครับ refresh โอเค ทีเนี้ยมันก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ทีนี้ลองมา run ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ดู ผ่านมือถือครับผม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่แหละครับ ความสามารถของตัว Bootstrap แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะ โอเค สวยงามครับผม landing page ของเราเนาะ รองรับมือถือด้วยเป็นไงล่ะ ไม่ได้สอนแค่หน้าเดสก์ท็อปอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ในวิดีโอถัดไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลุยในส่วนของ footer เป็นส่วนสุดท้ายกันนะครับผม โอเค เราได้หน้าเว็บสวยๆแล้ว โอ้ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม เย่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ หลังจากที่ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ รู้สึกชื่นชอบกันไหม ถ้าชื่นชอบนะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนคอร์สนี้ฟรีได้เลยนะครับผม แต่จะมีเงื่อนไขที่ท้ายวิดีโอนี้นะ ในส่วนของคอร์สฟรีตัวนี้นะครับ ก็พอเวลาที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีการให้แนะนำตัวต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีการสอนเขียนโค้ดทุกอย่างนะครับ แบบละเอียดละเอียดเจาะลึกนะ และที่สำคัญนะครับ ผมจะมีคอมเมนต์ในส่วนของตัวโค้ดให้ด้วยนะ ว่าเนี่ยโค้ดตัวนี้กับวิดีโอชุดนี้มันก็คือ match กัน เราสามารถที่จะนำโค้ดชุดนี้ไปดูประกอบการเรียนรู้ได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดดูผ่าน YouTube เนี่ยก็จะไม่มีโค้ดตรงนี้นะ ผมจะมีให้ในส่วนของทุกวิดีโอเลยครับผมอ่ะ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของรีวิวของนักเรียนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นักเรียนหลายๆคนได้ที่ได้เข้ามาเรียนนะอ่าอ่านตามนี้ได้เลยครับผมโอเครีวิวของจริงเลยครับ อ่ะทีนี้ถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะทัก Line at AppzStory มาได้นะครับ และพิมพ์ว่าขอคูปองฟรีหนึ่งนะ ขอคูปองฟรีหนึ่งนะครับ ผมจะนำคอร์สเรียนนะครับ ในส่วนของคอร์สเรียนฟรีคอร์สหนึ่งเนี่ยส่งคูปองไปให้แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำตามวิดีโอแนะนำนะครับ ว่าจะใส่คูปองยังไง ถึงจะได้เข้าเรียนคอร์สนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ